สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใกล้วันสงกรานต์เข้ามาเต็มทีแล้ว ในระยะโควิด สิบเก้า กำลังระบาดนี้ สังคมไทยเราจะเป็นอย่างไรกัน ในวันจันทร์ที่ สิบสาม ถึงวัน อาทิตย์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราลองมาดูพร้อมกันครับ วันจันทร์ที่ สิบสาม อังคารที่ สิบสี่ เมษายนนี้เราคงต้องอยู่กันอย่างสันโดษ อยู่กันอย่างพระฤาษีเลยแหละ จะเล่นสงกรานต์สาดน้ำกันอย่างที่เคยมาก็คงจะไม่ได้ เราอาจจะต้องเล่นสงกรานต์กันทางสื่อโซเชียลมีเดีย อวยพรผู้หลักผู้ใหญ่กันทางสื่อนะครับ ไม่ได้ออกไปพบปะ อย่างที่เคยเป็นๆกันมา แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ยังคงมีโอกาสมีทางเลือกที่จะทำได้ในการที่จะยังรักษาสืบสานประเพณีของไทยเอาไว้ ในวันพุธ พฤหัส นะครับ ก็จะมีเรื่องของ ยังต้องสงบนิ่งกันอยู่ในสภาพสังคมไทยในตอนนี้ เราคงทำอะไรไม่ได้มาก เพราะว่า ยังคงยากลำบากในการที่ จะออกไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ การติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันก็คงทำได้ยาก ก็คงจะต้องรอระยะเวลาสักนิดนึง แต่ดูเหมือนว่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ชีวิตจะรื่นเริงมากขึ้น มีการ ติดต่อสื่อสารกัน มีการ พูดคุยกันตกลงร่วมมือกันนะครับ มีความสุขสนุกสนาน มีความรื่นเริงใจสุขใจกันมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีข่าวดีกับเรื่องของการรักษาโควิด หรือว่าการควบคุม ป้องกันอะไรก็ตามแต่นี่แหละ ทำให้ชีวิตในช่วงสุดสัปดาห์หน้านี้ก็น่าจะ มีความสุขสนุกสนานรื่นเริงมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็คงจะต้อง มีสภาพที่สันโดษแยกวิเวกปลีกวิเวกสงบสงบกันอยู่ นะครับ รอฟังข่าวดีกันดูซิว่าปลายสัปดาห์แล้ว จะมีข่าวดีในเรื่องการ รักษาโควิดเข้ามาให้พวกเราได้ดีอกดีใจเป็นของขวัญวันสงกรานต์กันหรือไม่ ก็ขอให้ทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ไม่ติดโควิดนะครับ สวัสดีครับ